Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ มาเจอกับผมเคโต้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า ZX25R ล้มแปะ 1 ครั้งเสียเงินเท่าไหร่นะครับ เราจะเปลี่ยนอะไรชิ้นไหนไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ซึ่งผมก็ทำล้มแปะมานะครับ ฝั่งทางด้านขวานะครับมาดูเพื่อน นี่ครับร่องรอยก็จะมี นี่ตัวนี้เป็นท่อนะครับ ท่อตัวนี้พังเลยนะครับ ตัวคาร์บอนหลุดจากรีเวทนะครับ นี่พังเลย แต่ว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนท่อไปแล้วนะครับที่ท่อเก่า มันพังนะครับจำเป็นก็เลยต้องเปลี่ยนหลุดจริงๆมันหลุดออกไปเลยนะครับ ผมพยายามเสียบเข้ามาให้มันขี่กลับมาบ้านได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มาดู ส่วนแรกนะครับ ชิ้นแฟริ่งท้ายหลังนะครับ เป็นรอยเลื่อนอุ้ยเป็นรอยถลอกอุ้ยเป็นรอยถลอกนะครับ นี่เป็นรอยถลอกเลย สีไปเลยนะฮะกินถึงเนื้อในนะครับ กินถึงเนื้อตัว พลาสติกเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี ชิ้น ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชิ้น นี้นะครับ นี่แฟริ่งขวาบนนะครับ นี่เป็นรอยถลอก เป็นรอยถลอก ชัดหรือเปล่าเอ่ยเห็นอยู่เนาะถ่ายใกล้ ชิ้นนี้นะครับแฟริ่งขวาบนแล้วก็แฟริ่งขวาล่างนะครับ ตัวนี้นี่ เป็นรอยถลอก แล้วก็แตก แตกตรงนี้แตกฉีกเลยนะครับ ตรงนี้ฉีกเลย ส่วนตัวอกขวานี่ เป็นรอยถลอกเฉพาะสติกเกอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะสติกเกอร์ ตัวนี้อกขวาล่างไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีตัว ช่องลมนะครับ สีด้านตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เป็นรอยครูดตรงนี้ แล้วก็ ตัวกันล้มขวานี่หักเลยนะครับ อันนี้หักเลย ผมพยายาม เสียบเข้ามาให้มัน อยู่เฉยๆจริงถ้าบิดอย่างนี้หลุดเลยนะครับนี่เห็นไหม หลุดเลยนี่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็น ข้อไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนนะครับถลอก นี่แล้วก็มา ส่วนชิ้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ชิ้นด้านไม่ได้โดนอะไรนะครับ สีด้านช่องลมไม่โดนอะไร แล้วก็มาตัวหน้ากากนะครับ เป็นรอยตรงนี้นิดเดียวนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ไม่ทำสีนะครับ คือเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลย แล้วก็มาบังโคลนนะครับ บังโคลนหน้านี่แตก บังโคลนหน้าแตกไปเลยฉีกนะครับรอยนี้ แต่รอยนี้ไม่ใช่นะครับ รอยนี้โดนไอ้ตัวนี้ครับ นี่ <laughs> ไอ้ตัวนี้ตัวการเลยครับ ล็อกไว้ ล็อกไว้ ปั๊บ ทีนี้เข็นจะออกไปขี่ ปั๊บเขาให้ตึ๊บแตกนะครับแตก ยังไงก็แตกไปแล้วตัวนี้ เปลี่ยนนะครับตัวไหนที่เป็นรอยเปลี่ยนหมดนะครับไม่มีทำสีนะครับผมจะพาดูว่าอะไรชิ้นไหนราคาเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนไปล้มแปะหนึ่งครั้งเสียเงินเท่าไหร่นะครับในการเปลี่ยนอะไร สาเหตุที่ล้มก็คือวันนั้นขับไปทำงานนะครับ ไปลื่นโคลน หลบรถนะครับหลบรถหลบไปทางดินนะครับแล้วทีนี้มันลื่นโคลนแล้วมันก็เสียหลักแล้วก็แปะลงเลยนะครับก็คนไม่ได้บาดเจ็บอะไรครับเพราะว่าล้มเบาๆนะครับแต่รถถลอกก็ซ่อมได้นะครับคนไม่เป็นไรดีแล้วครับ ผมไปเอาอะไหล่มาแล้วครับที่ศูนย์คาวาซากิ เซอร์วิสพัทยานะครับเดี๋ยวไปพาไปดูนะครับอยู่หลังรถ แทน กล่องมาเรื่อยนะครับ กล่องเบลเลอร์นะครับถือว่าหนึ่งกล่องมีหนึ่งชิ้น
แพงญ้อนโลโก้นี่บ่
แพ็คอย่างรบกวนเลย โอเคนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับมี1 2 3 4 5 6กล่องนะครับกล่องนี้จะเป็นกล่องรวมนะครับอะไรเล็กๆนี่แหละ ผมเปิดไปแล้ว กล่องอื่นมีอย่างละชิ้นนะครับกล่องนี้ รวมนะครับผม รวม น็อตเนิตกันล้มต่างๆนะครับรวมมา ตัวนี้สีด้านสติกเกอร์ตัวนี้ แผ่นสติกเกอร์ล่าง ข้างหลัง เคลียร์มาดูราคานะครับเพื่อนนี่ครับ นี่เลย ราคาทั้งหมดนะครับ ตัว ฝาครอบท้ายขวา513 บาทเองนะครับถูกมาก รวมสีรวมนี่แต่ไม่รวมสติกเกอร์นี่ครับ
เหมือนซื้อบังลมเวฟเลยว่ะ
ฝาครอบท้ายหลัง ชิ้นใหญ่นะครับนี่ครับชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก513 บาทนะครับเพื่อนรวม้สี
โอ ย ถ้าผมมี ZX6R นี่ผมสิมาเอาอะไรคันนี้ล่ะไปใส่
แฟ ริ่งบนสีเขียวนะครับ1,320 บาทก็คือตัวนี้ แฟริ่งบนนะครับ ก็คือหน้ากากนี่เอง ตัวนี้1,320 บาทนะครับแล้วก็ จะมีแฟริ่งข้างขวาสีดำ1,700นะครับตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่นะครับตัวนี้จะแพงหน่อยครับเพราะว่ามันชิ้นใหญ่แล้วก็ รวมสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะครับตัวนี้มากับสติกเกอร์เลย นะครับ 1,700แล้วก็พัน ฝาครอบตัวล่างขวาแท้ 1,200ฝาครอบตัวนอกล่างขวาโอ้นี่เฮ้ย นี่ ตัวนี้แน่เลยฝาครอบตัวนอกล่างขวา 1,200มูแพงอยู่เด่น ตัวนี้ครับราคาอะไรก็ตามนี้ครับเดี๋ยวขึ้นเป็นรูปให้ดูนะครับเพื่อนๆก็รวมทั้งหมด รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับก็เป็น 8,894 บาทนะครับ ทั้งหมดนะครับชุดขวาแล้วก็ชิวหน้ากาก ชุดขวาทั้งหมดยกเว้นตัวนี้นะครับ อกล่างตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอกล่างตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ได้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็อยู่ประมาณ 10,000อ่ะจะจบที่10,000พอดีนะครับล้มแปะ1ครั้งนะครับ10,000 บาทนะครับดีนะครับที่ถังไม่เป็นอะไรนะครับตัวนี้ราคาแพงมาก
ถ้าลงถังนี่ผมว่าต้องเคลมประกัน
ถ้าลงถังนี่
ยอมจ่าย 15,000
แพงดีนะครับที่ว่าถังไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ารถเรามีการล้มแล้วก็มี ปีกนะครับยิงมีปีกแต่ว่าปีกค้ำช่วยด้วยแหละถ้าไม่มีปีกค้ำช่วย ก็จะเป็นเยอะกว่านี้อยู่แต่ว่านี่ผมถอดออกนะครับเพราะว่ามันหักแล้วก็เลยดึงออก ก็มีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆข้างหลังอ๋อท่อด้วยท่อด้วยนี่จริงมีท่อด้วยนะครับ อันนั้นราคานี้ไม่รวมท่อนะครับค่าท่อนี้แล้วแต่ท่อใครท่อมันนะครับก็ประเมินเอาเองนะครับท่อเราแพงถูกแค่ไหนนะครับ เสียหายท่อด้วยครับแต่ว่า ผมเปลี่ยนเฉพาะปลายนะครับเปลี่ยนเฉพาะปลายคาร์บอนนี่ เปลี่ยนเฉพาะปลายตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อมา 2,500 นะครับ 2,500 ตัวนี้ จะเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเรามาถ่ายให้ดูครั้งนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านใน ผมเปิดให้ดูด้านใน อะไร ZX25R ค่อนข้างที่จะถูก นะครับเมื่อเทียบกับ รุ่นพี่ ZX นะครับ ZX6 ZX10 นะครับ ZX14 นะครับ อะไร ZX25R ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับเพราะผลิตที่ไทยนะครับ ชิ้นนี้ชิ้นอะไรเอ่ยนี่
ให้เป็นบางคนหน้านะ
ลุ้นเหมือนกันนะครับ โอ้เอ้ยลืมบอกมีบังโคลนด้วยนี่ โอ้โหไม่กิฟ
อุ้ยมันมีอันนี้มาให้ด้วย
มันมีตัวเกี่ยวสายเบรก
ก็ยึดมาให้ด้วย
บังโคลนหน้าราคาเท่าไหร่ บังโคลนหน้าอ๋อบังโคลนหน้าสีดำ1,299 บาทนะครับบังโคลนหน้า พร้อมสีนะฮะ มีการขายอะไรมือสองนะครับเผื่อใครสนใจ
เอาไปหุ้มคาร์บอนได้เลยนะ
ใครสนใจอะไรมือสองทักมาได้เลยนะครับ
เพราะว่ารอยแตกไม่เห็นแน่นอนถ้าหุ้มไปแล้ว
ก็ตัวหน้ากากเนี่ย เห็น Ninja 400 นะครับเอาไปแปลงใส่นะครับใครสนใจก็ทักมาซื้อผมได้นะครับมีรอยถลอกนิดเดียวติดสติกเกอร์ทับก็ไม่มองไม่เห็นละหรือว่าเอาไปทำสีใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ขายให้ถูกๆนะครับ ไม่ถึงพันแน่นอน อ๋อตัวนี้ขวาบนนะครับ นี่ ผู้ดีเนาะมีสติกเกอร์มาให้
อืม
ถ้าเราติดเองนี่ ไม่อยากจะคิดสภาพ
ครับผม
ฟองอากาศเต็ม สวยๆ อ๋อตัวนี้เป็นตัวท้ายนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท้าย ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่ แพงสุดนะครับ 1,700 ตัวนี้ นี่เลย โอ้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมผม ไม่เคลมประกันนะครับ ก็คือถ้า เคลมประกันอย่างต่ำก็อยู่ที่
15,000
15,000ใช่ไหม 15,000เนาะ
15,000
ประกัน 15,000แต่ว่าเราซ่อมเองถูกกว่า แล้วก็ ซ่อมเองดีกว่า แล้วก็ทำไมผมไม่ไปเปลี่ยนที่ศูนย์อ๋อเหตุผลมีครับ ก็คือศูนย์เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ แล้วก็
ศูนย์ service แต่ถ้าศูนย์ขายนี่เปิดตลอด
ศูนย์ service พัทยา คือ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมไม่ว่างเลยนะครับ ผมเข้ากะเช้าตลอด แล้วก็จะว่างก็คือวันเสาร์ ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือผมเป็นวันเสาร์ทำงานนะครับ ก็เลย ไม่สามารถจะเอาไปซ่อมที่ศูนย์ได้ ก็เลย ขับรถ กระบะ ขับรถยนต์เนี่ยไปเอาอะไหล่มาใส่เองดีกว่า เพราะว่าไม่มีเวลาไปนะครับ ก็เลยเอามาใส่เองเป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยใส่เองดีกว่าเพื่อนๆ เพราะไม่มีเวลานะฮะ
นี่น่าจะเป็นหน้ากากหน้า
ตรงนี้ โอ้ใหญ่จริง ตรงนี้เป็นตัวหน้ากากนะฮะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้แค่ 1,300 แค่นั้นเองเพื่อนๆ สี ทั้งสีทั้งสติกเกอร์แบบมาใหม่กิ๊บเลยนะครับ
ผมว่าของ Ninja 400 ซื้อไปใส่
ใช่
ได้เลยเนี่ย
นินจา 400 ซื้อไปแปลงใส่ได้เลยครับ เห็นเขาแปลงอยู่ วันนี้ก็มี พี่โตโต้นะครับ โตทาโร่โมดิฟายนะครับ ก็มาช่วย เปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่า
ช่วยยำช่วยยำ
<laughs> วันนี้เราก็จะเปลี่ยนกรองด้วยใช่ไหมพี่
เปลี่ยนกอง
เปลี่ยนกรองด้วยนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนไม่เป็นนะครับมีพี่โตโต้คนเดียวนะครับ ในชลบุรีที่สามารถถอดถังแล้วก็เปลี่ยนกรองได้นะครับ มันมีกลไกอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เคยถอดแต่แกอยู่แต่ทำไม่เป็นนะฮะ จะเปลี่ยนกรองด้วย
รอบนี้จะเปลี่ยนกองโดยอันที่จริงถ้าไม่ถึงไม่เปลี่ยนแฟริ่งก็ยกเฉพาะถังแล้วก็เปลี่ยนก็ได้
วันนี้เราก็
แค่กองนะ
รื้อทั้งหมด
แต่อันนี้เราถือโอกาสรื้อนี่ก็โอเคทำง่ายหน่อย
เป็นไงบ้างครับ ผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็
มีมาเรื่อยๆครับ
ทำอะไรขายอยู่
แทบทำไม่ทันครับเพราะว่าไม่มีเวลาทำ
<laughs>
<laughs> เพราะมันเป็นงาน handmade เนาะ
เป็นตัวปากแต่เนาะ
แล้วก็ ใช่วัตถุดิบก็ติดสงกรานต์เมื่อกี้อะไรส่งช้าหน่อยตอนนี้อะไรขาดอยู่
อะไรขาดอยู่ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างพี่
วัสดุ สั่งได้ครับมี
ที่ทำปากแต่อยู่ตอนนี้
หลักๆก็เป็นของ ZX25R เพราะว่ารุ่นอื่นไม่ค่อย
รุ่นอื่นยังไม่มีแบบขึ้นใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่
ถ้าใครสนใจก็ ขับมาชลบุรีนะครับ มาหาพี่โตโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ติดต่อแกไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ได้
ว่า อยากจะทำปากแตรรุ่นอะไรขับรถมาเลยนะครับ เดี๋ยวแกขึ้นแบบนะครับ
จะรุ่นนี้การันตีครับ 3 ถึง 5 ม้าแน่นอน
เฉพาะปากแตรอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ไม่รวมกองใช่ไหมพี่
ลอง test มาแล้วลองมาแล้วขึ้น dyno มาแล้วครบเซ็ต
ปากแตรแล้วก็เปิดปาก ram air ขยาย ram air เนาะ
อืมใช่ใช่ครับ
step นี้ก็คือได้3-5 ม้าแน่นอนขึ้น dyno มาแล้ว
กองเดิมได้3แน่นอน
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่า ใส่แล้วมันจะเข้าล็อกเข้าทรงไหมมันจะปังหรือมันจะพังนะครับโอเค ก็รื้อเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่รื้อออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกองไปเรียบร้อย อันนี้ก็เตรียมใส่ครับโอ้โห ดู ram air นะครับ <laughs> นี่ ram air เปลี่ยนตะแกรงปิ้งปลานะครับสแตนเลส โอ้ยวันนี้ฝนตกนะครับดู ฝนตกเย็นสบายนะครับวันนี้ บรรยากาศ เป็นใจนะฮะ
2,000 years later.
โอเคเพื่อนเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนแฟริ่ง ZX25R เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือกองอะไหล่เดิมนะครับ นี่คือกองอะไหล่เดิมนี่ตัวนี้หน้ากากนะครับหน้ากากเดิม เป็นรอยแค่จุดนี้จุดเดียว ใครที่สนใจก็ติดต่อมาซื้อมือสองได้นะครับไม่ถึงพันนะครับราคาคุยกันได้ แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับถลอกจุดนี้จุดเดียวนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับใครอยากได้มือสองราคาหลักร้อยครับหลักร้อยทั้งหมด เดี๋ยวผมจะห่อไว้ให้อย่างดีโอเคนี่เป็น part เก่านะครับเปลี่ยนออกเรียบร้อยเรามาดู ที่เสร็จแล้วเพื่อน นี่สติกเกอร์ ฉลอง ปึ้ง ไม่ ฟองอากาศนิดหน่อย <laughs> ชิ้นนี้ใหม่ ชิ้นนี้ใหม่นะครับ ชิ้นนี้ใหม่ และชิ้นนี้เก่า เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนสติกเกอร์อยู่นะครับอันนี้สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกไปอันใหม่นะครับ เดี๋ยวหาเวลาว่างทำอีกแล้วก็ชิ้นนี้ใหม่นะฮะ ชิ้นนี้ใหม่ตัวนี้มาทั้งชุดเลยนะครับไฟครอบไฟเลี้ยวไม่ใช่เปลี่ยนในครอบนะครับไฟเลี้ยวทั้งชุดเลย แล้วก็ หน้ากากตัวหน้าใหม่นะครับ เหมือนรถเราจากศูนย์ใหม่ๆเลยแล้วก็บังโคลนใหม่นะครับยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะฮะสติกเกอร์ซื้อมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ติด เดี๋ยวหาเวลาติดเพิ่มนะครับ กันล้มด้วยนี่กันล้มใหม่ จากแต่ก่อนเคยดูในอะไร part list ของคาวาซากินะครับคู่ละ 8,000 นะครับผมเคยเข้าไปดูตกใจมากจริงๆแล้วคู่ละ800นะฮะ น่าจะใส่ศูนย์มาเกินตัวหนึ่ง นี่ครับนี่ก็เป็นท่อใหม่นะ ปลายใหม่ ปลายท่อใหม่เดี๋ยวจะทำคลิป เสียงท่อตัวใหม่ให้ฟังนะครับเพื่อนๆเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ลั่นนะครับเลื่อนลั่นเหมือนเดิมมาเลย <laughs> แต่ว่า มันจะต่างกันนิดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้กระบอกใหญ่ขึ้นแล้วก็แต่รูเล็กลง เทียบกับของเดิมนะครับ ที่ปลายท่อก่อนนี้กระบอกใหญ่ขึ้นแล้วก็ท่อเล็กลงแล้วก็สั้นลง ระยะใยแก้วสั้นลงมากนะ สรุปเลยนะครับรถผมล้มแปะไปนะครับ1ครั้งนะครับเสียเงิน 8,894 บาทนะครับไม่มีค่าแรงเพราะว่าเปลี่ยนเองนะครับสั่งอะไรไม่นานนะครับอะไรสั่งแค่1อาทิตย์นะครับมีของอยู่พร้อมอยู่แล้วนะครับของคาวาซากิ สั่งอะไรแค่1อาทิตย์ได้ของเลยนะครับผมสั่งที่ศูนย์คาวาซากิเซอร์วิสพัทยานะครับโดยพี่โจเป็นคน จัดการให้นะครับตอนนี้แกก็ list มาให้หมดเลยนะครับว่าควรจะเปลี่ยนตัวไหนบ้างก็ให้แกจัดการให้นะครับบริการดีมากครับพี่โจครับ ศูนย์คาวาซากิพัทยาชลบุรีนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ดูรายละเอียด ดูด้านหน้านะครับเหมือนเดิมหมดนะครับเข้าล็อกสนิทนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการพี่โตโต้โตทาโร่โมดิฟายนะครับรื้อเป็น10 ครั้งนะครับ <laughs> หรือทำบาดแผล
ซ้อมครับซ้อม อ๋อเราลืมอีกอย่างนึงครับข้างในตัวนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนกองผ้าด้วยนะครับกองผ้า
ตอนนี้เปลี่ยนกองผ้าไปด้วยครับถือโอกาสยกถังแล้วก็เปลี่ยนกองผ้าไปด้วย
เมื่อกี้ ใช่
เปลี่ยนจากสเตนเลสเป็นผ้านะครับเพราะว่า เข้าหน้าฝนแล้วกลัวว่าน้ำมันจะเข้านะพี่นะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นกองผ้าแล้วก็
ใช่ใช่
น่าจะใช้ยาวๆหรอใช้ผ้ายาวหรอเพราะสเตนเลสมัน กักฝุ่นไม่ค่อยดีตัวนี้ก็แผงคอคาร์บอนนะครับเพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่วันนี้เอง เป็นงานจากอินโดนะครับกันรอยแผงคองานอินโด400 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวรอบคันมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยว มี FC เรียกร้องมาอยู่นะครับก็คือทำคลิปรีวิวอะไรแต่งรอบคันนะครับคันนี้ว่า หลังจากก่อนหน้านี้เคยทำไปแล้วหละครั้งหนึ่งแต่ว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาผมก็เลยว่าจะอัปเดตให้ฟังอีกนะครับ
ได้ข่าวว่ามีซุ่มทำอะไรอีกหลายชิ้นไหมครับแต่ยังไม่ได้ติดตั้ง
ใช่ครับก็อย่างเช่นตัวนี้ก็อัปเดตมาครับเป็นปากข้าง Brembo โลโก้แดงนะครับ จริงๆล้อหลัง Z900 นะครับที่เคยเกริ่นคลิปไว้ก็ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วแค่ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือ จะลองใส่ยางดันล็อก ดูว่ายางเดิมนะครับเพื่อจะไปขี่สนาม เดี๋ยวให้เส้นนี้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ล้อ Z900 เป็นยาง180นะครับยางหลังล้อ Z900 ก็จบไปแล้วนะครับการเปลี่ยนอะไรล้มแปะ1ครั้งนะครับเสียเงิน 8,894 บาทนะครับในช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะเพื่อนๆขับรถก็ ระมัดระวังนะครับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับอุปกรณ์หมวกกันน็อก ถุงมือเสื้อการ์ดกางเกงการ์ดรองเท้าอย่าขาดนะครับรถล้มได้ซ่อมได้นะครับแต่ว่าคนถ้าเจ็บไปแล้วมันมีหักมี แตกบาดแผลก็เอาคืนไม่ได้นะครับเอาคืนมาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นรอยแผลรอยช้ำเราติดตัวไปตลอดแต่รถเนี่ย พังเท่าไหร่ก็ซ่อมได้นะครับ กลับมาหล่อเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ก็เจ็บช้ำกันไปนะครับ ในการล้มแปะก็ขับขี่ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาว biker นะครับ ก็ อย่างว่าแหละส่วนมากก็จะจอดกันแต่บางคนก็ยังใช้อยู่เพราะว่า ใช้ไปทำงานไปอะไรก็แล้วแต่การขับขี่โจทย์การใช้งานแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ